สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าบ้านใหม่กับพี่แฟร์นะ กับช่อง FairStory ที่จะมาสปอยอนิเมะหลากหลายเรื่องเลยนะคะ คราวนี้จะทำแบบไม่มีกั๊ก ไม่ต้องคอยอยู่ภายใต้เงื่อนไขใดๆแล้วเนาะ จากนี้ไปขออนุญาตใช้ภาพนิ่งนะคะทุกคน เข้าเรื่องเลยเนาะ เป็นไงบ้างคะทุกคนกับการปรากฏตัวของพ่อถังเฮาของเรา ทีมอนิเมะดัดแปลงเยอะอยู่นะ ตอนที่ สองร้อยสามสิบแปด นั้น ตัดจบอยู่ที่ถังเฮาเกริ่นในสนามรบว่าเจ้าเองหรือที่ทำร้ายลูกชายของข้า เนื้อเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะ อยู่ในนิยายต้นฉบับแปลไทยเท่านั้นนะคะ กับตอนที่ แปดร้อยเก้าสิบหก และหากเป็นในฉบับนิยายนั้น พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำไม่เคยเจอถังเฮามาก่อนนะคะ แต่ในทีมอนิเมะน่าจะดัดแปลงให้คนของจักรวรรดิวิญญาณยุทธนั้นหวาดกลัว หรือหวั่นเกรงแม้กระทั่งได้ยินเพียงชื่อเสียงเรียงนามของพรหมยุทธ์ห้าวเทียนนะคะ เพราะการปรากฏตัวของสำนักห้าวเทียนนั้น เล่นทำเอาจักรวรรดิวิญญาณยุทธสั่นคลอนไปมากทีเดียวเลยค่ะ เราลองมาฟังกันว่าตอนที่ สองร้อยสามสิบเก้า นั้นจะเป็นยังไงกับการคาดคะเนของพี่แฟร์เองนะคะ เริ่มต้นด้วยนะจ๊ะ พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใช่ข้าแล้วยังไง สำนักห้าวเทียน สำนักห้าวเทียนตัวดี ไม่นึกว่าคนขี้ขลาดหวาดกลัวอย่างพวกเจ้าจะโผล่หน้ามา ถือดีอย่างไรมาพูดกับข้าเช่นนี้หากเทียบลำดับในแง่ของความอาวุโส แน่นอนว่าพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำอาวุโสกว่าเซียนต้าหลิวและถังเฉิน รุ่นปู่ทวดของพวกเขาเสียอีก ก็ไม่แปลกอันใดที่พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำจะหยิ่งยโสเช่นนี้ แม้แต่เซียนต้าหลิวเองก็ต้องเคารพเขา เมื่อถูกถังเฮาใช้ค้อนห้าวเทียนชี้หน้า ความโมโหเดือดดาลในใจของเขาก็ลุกโชน ถังเฮายังคงยืนหยัดนิ่ง ดวงตาแดงก่ำ ไม่ว่าใครหน้าไหนที่บังอาจทำร้ายลูกชายของเขา เขาจะไม่มีวันปล่อยพวกมันไปแต่ครานี้ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะแก้แค้นคืน ให้สาสมกับสิ่งที่พวกมันทำเอาไว้ เพราะตอนนี้เสี่ยวซานกำลังบาดเจ็บหนัก และเป้าหมายของลูกชายของเขาที่จะเป็นเทพสมุทรก็ยังไม่บรรลุ แก่กว่าแล้วอย่างไร ถังห้าวจึงตอบกลับไปด้วยเสียงเหี้ยมเกรียมว่า ความมุ่งมา่ปรารถนาไม่ได้วัดกันที่อายุมากกว่า หากไร้ความมุ่งมา่ในชีวิตที่มีอยู่ร้อยปีก็เสียเปล่า เจ้าไม่คู่ควรที่จะเอ่ยถึงชื่อปู่ของข้า เซียนต้าหลิวอยู่ที่ใดเรียกเขามาให้สู้กับข้าเถอะ ส่วนเจ้านั้นยังอ่อนหัดอยู่ เมื่อพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำได้ยินที่อีกฝ่ายพูด เขาก็ยิ่งโกรธเดือดดาลเข้าไปอีก ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ความแข็งแกร่งของผู้ชายคนนี้ แต่ถึงอย่างไรประสบการณ์เขาโชคโชนกว่ามาก มีหรือพรหมยุทธ์กระจอกกระจอกหรืออาจจะสู้กับเขา ซึ่งเป็นผู้อาวุโสลำดับที่สองของจักรวรรดิวิญญาณยุทธได้ ข้าจะรอดูเบื้องหลังความเย่อหยิ่งของเจ้าแข็งแกร่งเพียงใดข้าไม่ได้ออกจากหอผู้อาวุโสมาห้าสิบปีแล้ว วันนี้ข้าอยากจะอยู่ดูสักหน่อย เด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกเจ้าจะเก่งกันสักแค่ไหนเชียว ทันใดนั้นแสงสีทองแสบตาพลันระเบิดออกมาจากพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำ เกล็ดทุกชิ้นบนร่างกายของเขา ตั้งตรงขึ้น วงแหวนวิญญาณเก้าวงส่องแสงระยิบระยับ และวงสุดท้ายก็เป็นสีแดง ซึ่งเหมือนวงแหวนบนร่างกายของถังเฮาทุกประการ ส่วนถังเฮาเองก็ไม่ได้เจอศึกอะไรเช่นนี้มานานแล้ว และก่อนหน้านั้นร่างกายของเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อย แต่วินาทีนี้ต่อให้ยกมาทั้งจักรวรรดิถังเฮาก็ไม่มีทางแพ้ให้กับใครหน้าไหนเป็นเด็ดขาด มาเลย ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ว่าอะไรคือการอยู่โดยเปล่าประโยชน์มาร้อยปี เสี่ยวซาน เจ้าดูให้ดีล่ะ นี่ต่างหากคือพลังที่แท้จริงของค้อนห้าวเทียน ถังห้าวพูดจบ ร่างกายดุจพายุหมุน ค้อนห้าวเทียนในมือระบำรวดเร็ว แล้วพุ่งฉิวตรงไปยังพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำทันที แสงรัศมีเจิดจ้าสีแดง เต็มไปด้วยความชั่วร้ายที่ดุดันบ้าคลั่ง และพร้อมจะกลืนกิน ตั้งแต่เล็กจนโต ครั้งเดียวที่เสี่ยวซานได้เห็นถังห้าวแสดงฝีมือ ก็คือที่หอสำนักวิญญาณยุทธ ถังห้าวใช้การโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ทำให้ราชทินานามพรหมยุทธ์ของหอสำนักวิญญาณยุทธหลายคนสั่นสะเทือน เพื่อช่วยเขาและเสี่ยวอู่ แต่เขารู้ดีว่าทั้งหมดในวันนั้นยังไม่ใช่พลังที่แท้จริงของบิดา และในวันนี้เขาจะพลาดดูการต่อสู้ของบิดาไปได้อย่างไร เขาจึงหยิบไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูที่เสี่ยวเอ้าทิ้งไว้ให้เขาออกมากิน เพื่อปรับระดับพลัง ตอนนี้ข้างนอกนั้นเขาไม่จำเป็นต้องห่วงใดๆอีกแล้ว เมื่อสำนักห้าวเทียนอันดับหนึ่งในใต้ล่ามาถึง ผู้อาวุโสทั้งสามคนที่กำลังต่อสู้กับพรหมยุทธ์กระบี่เฉินซิน พรหมยุทธ์กระดูกกู่หลง และเท่าอสรพิษ ตอนนี้คงจะเสียพลังไปไม่ใช่น้อย ไม่ต้องพูดถึงพรหมยุทธ์ฝาแฝดพิชิตมารที่โดนพายุดอกเข็มสาลี่อ่วมกระอักเลือดกันไปแล้ว จะให้ลุกขึ้นมาสู้อีกก็คงไม่มีแรงจะเหลือ และต่อให้จักรวรรดิวิญญาณยุทธแกร่งแค่ไหน เมื่อเจอสำนักห้าวเทียนที่นำโดยลุงถังเซียว ยังไงก็แตกกระเจิง แม้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จักรวรรดิเทียนโตจะสูญเสียไปไม่น้อย ผู้พิทักษ์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธด่านเจเหล่งกวนก็สูญเสียหนักเช่นกัน อย่างน้อยกองทัพตระกูลถังก็ไม่เสียหายหนักมาก จำนวนวิญญาจารย์ที่บาดเจ็บก็น้อยกว่าคู่ต่อสู้มากนัก จักรวรรดิเทียนโตแข็งแกร่ง โดยรวมแล้ว แม้ว่าศึกในวันนี้อาจปรับศัตรูไม่ได้เพียงหนเดียว ทว่าจักรวรรดิเทียนโตก็ยังคงเป็นฝ่ายได้เปรียบ แม้ว่าปีปีตงยังจะไม่ตาย ภายในหนึ่งเดือนนี้ นางไม่มีพลังต่อสู้แน่นอน กุญแจสำคัญหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้จบลง ก็คือต้องคิดว่าจะต้านทานผู้อาวุโสทั้งหกตรงหน้านี้อย่างไร การต่อสู้กันครั้งนี้ของพรหมยุทธ์ห้าวเทียน และพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำนั้น ตกเป็นเป้าสายตาของคนทุกคนในสนามรบแห่งนี้ ใครๆก็ได้ยินกิตติศัพท์ของถังเฮาแม้แต่กระบี่เฉินซิน ยังอดที่จะเพ่งมองไปยังสนามรบไม่ได้ เพราะหากเทียบความอาวุโสกันแล้วพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็เทียบเท่ากับปู่ทวดของเขา แต่ความแข็งแกร่งนั้น ปู่ของเขาก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับคนผู้นี้ แล้วถังห้าวเล่าจะชนะได้หรือไม่ แต่ทว่าเขาเข้าใจในหลายๆอย่างจากถังซาน ว่าระดับพลังวิญญาณไม่ได้แสดงถึงความแข็งแกร่งทั้งหมด เพราะถังซานเพิ่งจะก้าวเข้าสู่ระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ แต่สามารถซัดปีปีตงและฆ่าชีวิตพรหมยุทธ์ของจักรวรรดิวิญญาณยุทธ์ไปไม่น้อย เขาเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้ จนเหลือแขนข้างเดียวย่อมไม่ปล่อยโอกาสนาทีทองตรงนี้ไปได้แน่นอน เสียงคำรามตะโกนดังกึกก้องของถังฮาว ดังไปทั้งสนามรบ เข้ามาเลย ความโมโหในใจของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็เพิ่มขึ้นไม่น้อย เขาอาวุโสกว่าถังห้าวสามชั่วอายุคน คิดว่าตัวเองสูงส่งมากกว่า เดิมทีอยากจะรอให้ถังห้าวโจมตีก่อน แต่ไม่คิดว่าถังห้าวจะทะนงตนได้เช่นนี้ พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เปล่งแสงสีทองออกมาจากร่างกาย แล้วเปลี่ยนทิศทางเพียงพริบตา หางใหญ่ยาวดุจแส้เหล็กที่อยู่ทางด้านหลัง ฟาดไปที่ถังห้าว แน่นอนว่านั่นไม่ใช่การฟาดธรรมดา เมื่อหางจระเข้เหวี่ยงออกไป ทุกที่ผ่านไปในอากาศบิดเบี้ยว กลายเป็นภาพลวงตา ภายใต้ไม่อาจมองเห็นตำแหน่งที่แท้จริงของหางยาวนั้นได้ชัดเจน กระแสลมที่น่าสะพรึงกลัว กระตุ้นให้ส่งเสียงกรีดร้อง และเกิดเสียงระเบิดในอากาศอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณ เป็นเพียงการโจมตีทางร่างกายที่ง่ายที่สุดของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำ และการเคลื่อนไหวของถังห้าวเองก็เรียบง่ายพอกัน ถังห้าวก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า และย่ำลงบนพื้นดินอย่างหนักๆ ท่ามกลางเสียงสั่นสะเทือนเลือนลั่น ยึดเท้าซ้ายของเขาเป็นจุดศูนย์กลาง เพียงแค่นั้นก็เกิดรอยร้าวมหึมาที่กำแพงเมือง มือขวาที่ถือค้อนห้าวเทียนพันเหยียดตรงไปด้านหลัง แสงสีแดงเจิดจ้าผสานร่างกายและค้อนของเขาเป็นหนึ่งเดียว ยกส้นเท้าซ้ายขึ้นปลายเท้ารับน้ำหนักทุกส่วนในร่างกายของถังเฮาเหมือนกำลังจะปริแตก เพียงชั่วพริบตาเดียว ค้อนห้าวเทียนถูกเขวี้ยงออกไปโดยไม่ส่งเสียงใดๆทั้งสิ้น ถูกต้องไม่มีแม้แต่เสียง ประหนึ่งเสียงทั้งหมดถูกค้อนนี้ดูดออกไปแล้ว ค้อนห้าวเทียนยักษ์ถือกำเนิดขึ้น แม้ว่าจะไม่ส่งเสียงใดๆ เสริมความยิ่งใหญ่ของมัน ทว่าในสายตาของถังซาน การโจมตีครั้งนี้ของบิดาได้ผสานพลังจิตลมปราณและวิญญาณของบิดา แม้กระทั่งรัศมีอันดุดันในตัวของเขาเองก็ถูกหลอมรวมเข้าไปด้วยทั้งหมด การโจมตีที่ดูเรียบง่ายนี้กลับสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการใช้ค้อนให้ถังซาน เช่นที่ถังห้าวกล่าว นี่ต่างหากคือค้อนห้าวเทียนที่แท้จริง โครม ค้อนห้าวเทียนปะทะหางจระเข้อย่างรุนแรง คลื่นอากาศที่น่าสะพรึง กระจายไปทั่วสารทิศ ถังซานรู้สึกได้ชัดเจน พลังที่ระเบิดออกมานั้น จากการโจมตีครั้งนี้ของบิดาช่างน่ากลัวเพียงใดจนเกิดความรู้สึกผุดขึ้นมาในใจว่า แม้เขาจะใช้ตรีศูนย์เทพสมุทรก็ไม่อาจต้านทานได้ เมื่อตอนเด็กถังซานยังจำได้ที่บิดาสอน ว่าน่องคือพื้นฐานของร่างกาย เขาคิดว่าที่ผ่านมาเขาทำได้ดีแล้ว ในการเหวี่ยงค้อนออกไปแต่ละครั้ง แต่มาในวันนี้วันที่ได้เห็นบิดาเหวี่ยงค้อนออกไปจริงๆกับตา จึงได้รู้ว่าเขาเทียบกับบิดาไม่ได้ เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมบิดาถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอัจฉริยะที่สุดของสำนักห้าวเทียน หางจระเข้ของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำถูกเหวี่ยงขึ้นไปต่อหน้าต่อตา แม้แต่ร่างกายของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำก็หมุนไปครึ่งรอบ พลังวิญญาณที่เขาปล่อยออกมานั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าถังเฮาแน่นอน แต่ทว่าในสถานการณ์ที่พลังวิญญาณของเขาควรจะกำราบถังเฮาได้นั้น เขากลับเสียเปรียบในการโจมตีครั้งนี้โดยสิ้นเชิง ถังเฮาไม่ได้หยุดเคลื่อนไหวเพียงแค่นั้นค้อนเดียวกวาดเรียบทุบหางจระเข้กระเด็นขณะที่หมุนตัวเท้าซ้ายของเขาก็เหยียบลงไปในพื้นดินที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมดอกสว่านค้อนห้าวเทียนหมุนไปตามแรงขับเคลื่อนพลังที่ระเบิดออกมาก็ยิ่งรุนแรงขึ้นค้อนที่สองตามค้อนแรกมาติดๆฟาดเข้าใส่พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำแล้วพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำสมกับที่เป็นราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับที่เก้าสิบแปดแม้ว่าการโจมตีครั้งแรกของเขาจะเสียเปรียบหนักจนทำให้เขาตกใจมากก็ตามทว่าการตอบสนองของเขาก็ยังรวดเร็วมากขณะที่หมุนตัวในอากาศแนวราบวงแหวนวิญญาณที่เจ็ดของเขาก็ส่องสว่างวาบกล้ามเนื้อและเส้นลมปราณของเขาขยายออกทั้งตัวปลดปล่อยร่างแท้จระเข้ทองคำเขากลายเป็นจระเข้ยักษ์ที่ลำตัวยาวกว่าสิบเมตรฟาดหางออกมาอย่างเช่นเคยรัศมีของเขาแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงความทรงพลังทำให้หินที่พังทลายของกำแพงเมืองปลิวว่อนพลังน่ากลัวประหนึ่งเมฆบดบังดวงอาทิตย์เมื่อเผชิญความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ที่เพิ่มขึ้นกระทันหันถังห้าวไม่ได้สะทกสะท้านแม้แต่น้อยค้อนครั้งที่สองของเขายังใช้ท่าทางเดิมพริบตาเดียวที่ค้อนห้าวเทียนชนกับพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำในร่างสภาพกายแท้วิญญาณยุทธค้อนห้าวเทียนก็กลายเป็นสีขาวความดุดันในตัวของถังห้าวกลายเป็นความดุดันที่บ้าคลั่งท่ามกลางเสียงคำรามเป็นเสมือนเทพทวารบาลอย่างไรอย่างนั้นพลังที่พลุ่งพล่านระเบิดออกทุกตารางนิ้วโครมการปะทะกันครั้งที่สองของทั้งสองฝ่ายชนกันคราวนี้ถังห้าวไม่อาจทุบหางจระเข้ได้และหางจระเข้นั้นก็ไม่อาจสั่นคลอนตัวเขาได้เช่นกันแน่นอนว่าถังห้าวไม่ยอมให้อีกฝ่ายได้หายใจหายคอถังห้าวกระโดดขึ้นแล้วทะยานออกไปข้างหน้าพร้อมพลังบุกไร้เทียมทานเท้าซ้ายย่ำลงบนพื้นอีกครั้งคราวนี้กำแพงเมืองทั้งแถบถูกเหยียบย่ำจนเกิดหลุมลึกมหึมาท่ามกลางเสียงสั่นสะเทือนเลือนลั่นค้อนห้าวเทียนลอยขึ้นไปตามลมและขยายออกค้อนเดิมที่ใหญ่โตอยู่แล้วราวกับกลายเป็นเมฆดำก้อนหนึ่งลอยเข้าไปทุบพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำดุจเมฆดำทะมึนปกคลุมนับตั้งแต่ค้อนที่หนึ่งไปจนถึงค้อนที่สามการแสดงออกของถังห้าวมิได้รู้สึกไหลรื่นดุจสายน้ำเช่นถังซานแต่ทว่าทั้งสามค้อนที่เหวี่ยงออกไปนั้นกลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความงดงามของพลังอีกทั้งท่วงท่าดุดันยังทำให้ตัวเขาดูราวกับค้อนห้าวเทียนบดขยี้ศัตรูเบื้องหน้าให้ย่อยยับได้ง่ายดายทั้งทั้งที่พลังวิญญาณของพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำสูงกว่าเขาชัดๆอีกทั้งพลังตบะและประสบการณ์ก็เหนือกว่าคาดไม่ถึงว่ากลับตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบโดยสิ้นเชิงค้อนที่สามอันเกรี้ยวกราดก็คือการปรากฏของร่างแท้ห้าวเทียนคราวก่อนที่หน้าหอสังฆราชถังห้าวก็ใช้ค้อนแบบเดียวกันนี้ช่วยถังซานกับเสียงอู่มาแล้วแต่ทว่าตอนนี้เขาไม่ได้เผชิญหน้ากับหอสังฆราชแต่เป็นปุโรหิตที่สองแห่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธสามค้อนต่อเนื่องทำให้พลังของเขายกระดับจนอยู่ในสภาพสูงสุดพลังน่าสะพรึงที่มิอาจพรรณนาได้แม้กระทั่งพรหมยุทธ์จระเข้ทองคำยังเกิดความรู้สึกไร้หนทางต่อต้านขึ้นมาเหตุใดกันเหตุใดจึงเป็นเช่นนี้วิญญาณยุทธของค้อนห้าวเทียนทรงพลังถึงขั้นนี้เชียวหรือหรือเป็นเพราะบุรุษวัยกลางคนผู้นี้พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำยังจำได้ดี ในวันที่ถังเฉินกับเซียนต้าหลิวปะทะกันครานั้น วิธีการใช้ค้อนห้าวเทียนของเขาแตกต่างจากถังห้าวที่อยู่ตรงหน้าโดยสิ้นเชิง แม้ว่าถังเฉินจะแข็งแกร่งและดุดันไม่แพ้ใคร แต่ทว่าส่วนใหญ่ในการผสมผสานระหว่างพลังวิญญาณกับค้อนห้าวเทียนนั้น เป็นการพลิกแพลงจากทักษะของตนเสียมากกว่า แต่ถังห้าวผู้นี้กลับเลือกที่จะก้าวขึ้นไปบนคนละเส้นทางกับถังเฉินโดยสิ้นเชิง ทั้งหมดที่เขาแสดงออกมาก็คือพละกำลัง พละกำลังที่ทรงพลังเหนือผู้ใด ต่อให้พลังวิญญาณของศัตรูจะสูงกว่าเขาสักเพียงใด เขาก็ยังเลือกที่จะใช้พละกำลังโค่นล้มศัตรูเช่นเดิม บัดนี้ไท่ถานผู้เป็นหัวหน้าหอพลังแห่งสำนักถังที่ถอยออกไปนั้นกำลังยืนน้ำตานองหน้าอยู่ไม่ไกล สาเหตุที่เขาเคารพถังเฮายกย่องถังเฮาเป็นนายของตนมิใช่เพราะค้อนห้าวเทียนที่เปี่ยมไปด้วยพละกำลังหรือดุดัน เช่นเดียวกับอีกคนที่ถอยร่นออกไป ฟู่หลันเต๋อ เขายังจำได้ดีกับสภาพเจ้าอู่จีที่ถูกพลังอันแข็งแกร่งของถังเฮากำราบจนอยู่หมัด โดยไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆ หรือแม้กระทั่งไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธนั้นเป็นเช่นไร เขารู้สึกโชคดีเหลือเกินที่ตอนนั้นตนไม่ได้ไปหาเรื่องอีกฝ่ายเข้าทางด้านถังเซียวที่นำพาศิษย์แห่งสำนักห้าวเทียนปกป้องกองทัพให้ล่าถอย และกำลังรับมือกับปุโรหิตทั้งสามพร้อมกัน ก็ได้เห็นภาพนี้เช่นเดียวกับทุกคน แววตาของเขาเริ่มผ้าเลือน ทว่าค้อนห้าวเทียนในมือกลับทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ในที่สุดห้าวเทียน พรหมยุทธ์ห้าวเทียนแห่งสำนักห้าวเทียนก็กลับมาอีกครั้ง สมญานามพรหมยุทธ์ห้าวเทียนนั้น ในสำนักห้าวเทียนมิได้หมายถึงผู้ที่มีพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุด แต่หากหมายถึงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างแท้จริงถังเฉินในอดีตกับถังห้าวในเวลาต่อมา รวมถึงปัจจุบันนั้นก็เป็นอย่างเดียวกันเช่นนี้ ในท้ายที่สุด พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำที่เผชิญหน้ากับแรงกดดันที่ทรงพลังของถังห้าว ก็ยังไม่กล้าที่จะปะทะกันซึ่งๆหน้า ร่างจระเข้เอนไปข้างหลังในพริบตา ขณะที่ส่วนหัวแข็งแกร่งกระแทกเข้ากับด้านข้างของร่างแท้ห้าวเทียน เข้าอย่างจัง จนลอยละลิ้วกระเด็นไปไกล ส่วนค้อนห้าวเทียนยังคงฟาดกำแพงเมืองเจหลิงกวนไม่หยุด บริเวณโดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงขึ้นทันใด ทุกคนรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะหนึ่ง วิถีค้อนห้าวเทียนของถังห้าวไล่ทุบกำแพงเมืองจนราบเป็นหน้ากอง ท่ามกลางเศษหินที่ปลิวว่อน เกิดหลุมยักษ์ลึกถึงสิบเมตร ทันใดนั้น พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำจึงรู้สึกว่าตนนั้นแก่ชราแล้วมากจริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะร่อนลงพื้นได้อย่างปลอดภัย และไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากค้อนของถังเฮามากนัก ทว่าหลุมยักษ์ตรงหน้านั้นกลับทำให้เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของผู้เป็นใหญ่ในใต้หล้าของคู่ต่อสู้ เขาเข้าใจแล้ว จิตใจของเขาพ่ายแพ้ให้กับศัตรูแล้ว ถังเฮาไม่ได้ไล่ตามไปโจมตีต่อ ทว่าชูค้อนขึ้น บัดนี้ตัวเขาดูไม่ได้ด้อยกว่าตอนที่ถังซานโค่นล้มปี่ปี่ตง แล้วชูตรีศูนย์ทองคำขึ้นกลางอากาศแม้แต่น้อย ความดุดันของเขากับความสง่างามของถังซานแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทว่ากลับสร้างความประทับใจลึกซึ้งในจิตใจของนักรบแห่งจักรวรรดิเทียนโตได้อย่างไม่ต้องสงสัย ถังห้าวยกมือซ้ายขึ้นมา พลางกระดิกนิ้วไปที่พรหมยุทธ์จระเข้ทองคำ ก่อนจะเอ่ยเสียงเย็นชาว่า อยากจะแก้แค้นให้กับเซียนสินจีแล้วก็เจ้ายังไม่ไหวหรอก ไปเรียกเซียนต้าหลิวมาเถอะ ถังเฮาพูดพลางก็หันเดินไปหาถังซาน ดึงตัวบุตรชายขึ้นมาตบหลัง ก่อนถ่ายพลังวิญญาณทรงพลังของเขาเข้าไปในร่างของลูกชาย เสี่ยวซานจงจำไว้ ต่อให้ต้องต่อสู้จนตัวตาย ก็ห้ามล้มลงเด็ดขาด เขาพูดพลางหันไปพยักหน้าให้กับพรหมยุทธ์กระบี่ ตะโกนขึ้นเสียงดัง เราไปกันเถอะ ดูซิ ใครจะกล้าตามมา จบไปแล้วค่ะกับการสปอยนะคะ ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ สองร้อยสามสิบเก้า นะคะ กับการคาดเดาของพี่แฟร์ว่าน่าจะจบตรงแค่นี้เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทีมอนิเมะจะดัดแปลงไปถึงแค่ไหนนะคะ แล้วก็ต่อเรื่องราวไปจนจบ part ที่ สองร้อยสามสิบเก้า เป็นอย่างไรนะคะ ยังไงก็ลองติดตามชมนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่อง FairStory ไว้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่อยากฟังสปอยอนิเมะเรื่องไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เสนอแนะกันเข้ามาได้ค่ะ ส่วนการสปอยตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน อี พี ต่อๆไปนะคะ พี่แฟร์คิดว่าน่าจะลงทุกวันทุกวันพุธให้ฟังกันนะคะ เพราะว่าน่าจะไล่เลี่ยกับตอนใหม่ๆที่ลงในวันเสาร์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานเนาะ ยังไงก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แฟร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ